โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมจุนคุง ซี เอช หลังจากที่เราห่างหายกันมานาน เราก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่าอะไรครับ คงรู้นะฮะ ดูจากชื่อเกมตรงด้านนี้ ตัวย่อเลยเว้ย Five Nights at Freddy สาม นั่นเองนะฮะ ก็วันนี้จะมาลองเล่นดูนะ ให้ทุกผู้ชมได้ดูแหละ ว่ามันเป็นยังไง เออ แต่ผมขี้เกียจเล่น night หนึ่ง อุตส่าห์ผ่านมาแล้ว ดังนั้นผมจะเล่น new game นะ เอ้ย ไม่ใช่ โหลดเกม ผมถึง night ห้าแล้ว night สี่ night สามมันโหดร้าย ขอเล่น night ห้าเลยแล้วกันนะฮะ นะฮะ นะฮะ ไม่อยากเล่น night หนึ่ง ขอเล่น night ห้านะ เอาละครับ เริ่มแล้ว ไม่รู้ผมจะอยู่ได้ถึงตอนไหน มาลุ้นกัน ไม่ถึงหนึ่งนาทีหรอกมั้งตายแล้ว บิดจมูกเล่นแป๊บ ใครโทรมา
Hello, hello.
สวัสดี
Um, this is just a reminder of company policy concerning the safe room.
ก็
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
ถ้ากดตัวนี้จะ เป็นตัวให้มัน ล่อมา เดี๋ยวมันก็มาฮะ โอ้ มันอยู่ตรงนี้แฮะรอให้มัน
This is not a break room and should not be considered a place for employees to hide
มาตรงนี้นะ เสียอีกแล้ว
and or congregate. And under no circumstance should a customer ever be taken into this room and out of the main show area.
เตรียม ตัวเห็นผม สะดุ้ง ได้ นะ มา ดิ
Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved
เขาบอกว่า Toy Bonnie Electronic
and would like to remind employees that this costume is not safe to wear under any circumstances.
เออ
Thank you, and remember to smile.
มาแล้วฮะ
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
เอา ไปแล้วนะสำหรับ Freddy Fazbear Pizza ปล่อยแล้วให้เราอยู่คนเดียวนะเนี่ย เอาเอาอ๋อ เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย เฟรดดี้มาแล้ว เห็นตรงนี้ไหมฮะมันย่องไปแล้ว แล้วมันก็จะมาหลอกเรา เนี่ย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  อุ้ย ระบายอากาศเสีย
ยอมไม่ขาย ผัดซีอิ๊วใหญ่นะ
แล้วเราจะเตรียมโดนได้ เอายังไงแล้ว ว่ามันคงจะไม่มานะ น่า ยืนเป็นบอยแบนด์ อ้าว เฮ้ย หายไปกับตา โอ้ เฟรดดี้มาแล้ว ออกไป บีบจมูกไล่มัน อ้อ what the fuck เต็มหน้าเลย โอ้ my god ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เอ้ย อยู่นี่เปล่า โอ้ เสียกันจัง เสียกันจัง ฮึบ ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ เขากลับมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตีสามแล้วนะเฮ้ย ไปไหนแล้ว อุ้ย เสียคู่เลย รีบูตออ แต่รีบูตออมันนานนะ บอกให้ สี่ทีแล้ว โอเค ยังอยู่ เอาเถอะ What the fuck ไปไหนแล้ว ตีสี่แล้วเด้อยา ขอให้ผ่านในห้านี่แหละ อย่า Oh no What the fuck Puppet Man ใช่หรือไม่ อยู่มอง มองออกไป เอ้ย เดี๋ยวตายมารอรอออกไป ไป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  โอ้โห พังหมดเลยเว้ย ตีห้าเร็วๆสิวะแล้วหกโมง โอ้ย เดี๋ยวมันมา นั่นไงสัญญาณเตือนแล้ว ฮ่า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 หนีไม่พ้นหรอกไอ้หนู ตีห้าแล้วครับ หกโมงหกโมง อย่ามานะ โอ้จะหกโมงแล้ว เฮ้ย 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 หายไปกับตา โอ้ย เสียอีกแล้ว หกโมง เฮ้ย เฮ้ย หกโมงแล้ว yes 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 ผ่านในห้าแล้วโว้ย โอ้ย อะไรอีกเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะพระเพชรเหรอ อ๋อ มันใส่หน้ากากหมีอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็จะเด็กร้องไห้นะ อันนี้ทดลองเล่นนะเนี่ย ผ่านเฉย เกม Bad ending จบแบบไม่ดี no ขอแคปไว้หน่อยนะ แคปแคป เป็นการจบแบบไม่ดี ทุกคนจะได้ไป สู่สุคติ Nightmare ท่านผู้ชม Nightmare ฮะ ยังมีอีกเหรอ กับ Extra ดู Extra หน่อยมา Automatic มี มีตัวอะไรมั่งใช่ไหม อ๋อ น่าดูไม่ให้เลยนะ เชสอะยังไม่บอก ต้องเล่น Nightmare ใช่ไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะฮะ เล่นเฟรดดี้สามจบแล้วนะฮะ แบบไม่ได้เริ่มต้นใหม่ ก็ต้องขออภัย เพราะขี้เกียจเล่นตั้งแต่คืนแรกนะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ